สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ฟ้าใสในต่างแดนค่ะ มื้อนี้กะมาคือเก่าค่ะ แดดแอมแซมค่ะ แดดแอมแซมแอมแซม มื้อนี้นกสิมาเว้าเรื่องเป็นหยังข้อยบ่อยากแต่งงานกับฝรั่งเนาะค่ะ นกก็เคยทำคลิปมาแล้ว นกก็เคยบอกว่านกบ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีพี่มีน้องเนาะจ้ะ นกก็อยู่ตัวคนเดียว แล้วก็มีลูกชายก็ใหญ่แล้วจั่งซี้นะ นกก็บ่อยากแต่ง แล้วก็นกก็อยากอยู่กับคน คือเราเคยแต่งงานกับคนไทยมาแล้วเนาะ เคยหย่าเคยแต่งงานจั่งซี้นะ มันเป็นบทเรียนที่ดีให้เรารู้ว่าการจดทะเบียนสมรสหรือการแต่งงานมันบ่แม่นสิ่งที่การันตีที่สิสามารถความรักให้เรายืนยงอยู่ได้ แล้วก็สามารถว่าต้องมีใบทะเบียนสมรสเราค่อยสิอยู่กับเพิ่นได้แบบจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะ สำหรับนกนี่นกบ่ได้คิดแบบนั้นเนาะ ตอนพ่อใหญ่ไปหานกก่อนสิรับนกมาอยู่สวีเดนครั้งแรกนะ ลาวก็ถามนก พอลาวศึกษาแล้วว่าสาวไทยก่อนสิเอามาอยู่บ้านเพิ่นต้องเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ เพิ่นก็ถามนกว่านกสิแต่งงานกับลาวบ่ นกก็ตอบลาวว่าบ่ บ่แต่งดอก ข้อยบ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีพี่น้องทางใด ข้อยบ่อยากแต่ง ข้อยก็บอกเพิ่นตรงๆจั่งซี้เนาะจ้ะ แล้วเจ้าสิอยากได้หยัง ลาวว่าจั่งซี้เนาะ นกก็เลยบอกเพิ่นว่าอยากได้บ้านหลังหนึ่ง <laughs> หลายกว่าแต่งอีกว่าตินะ ลาวก็เลยบอกว่าจั่งซั้นเจ้าไปอยู่สวีเดนก่อนเด้อ ให้ข้อยเบิ่งเจ้าก่อน ว่าซั้น พ่อใหญ่ว่าจั่งซี้เนาะ ก็เฮาก็เว้าเล่นๆเนาะค่ะ ถ้าซื้อให้อีหลีก็เอาเนาะ ว่าจั่งซั้นเนาะ ก็พอมาอยู่นำเพิ่นอยู่สวีเดนแล้วมันก็โอเค ลาวว่านกกี้โอเคกับเพิ่นมากๆเลย ลาวว่าจั่งซี้เนาะ ลาวก็บอก ลาวก็เลยวางแผนอนาคตว่าลาวอยากไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย เพราะว่าลาวคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีมากๆเลยกับอากาศร้อนเนาะ ลาวบ่มักเมืองหนาวจั่งซี้นะ ถ้าลาวเว้าว่าถ้าพ่อแม่ลาวบ่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ลาวก็สิไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยจั่งซี้นะ แต่ช่วงลาวก็เลยมีโครงการว่าสิไปซื้อบ้านอยู่เมืองไทย บัดทีนี้ลาวก็เลยเอาบ้านกับที่ลาวนี่ จริงๆแล้วฝรั่งสวีเดนที่เพิ่นมีบ้านมีที่เพิ่นจะเคลียร์นะคะ เคลียร์ตอนเฒ่าเนาะ พ่อใหญ่ลาวก็เคลียร์แล้ว ตอนนี้ลาวก็เอาบ้านเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วค่ะ เอาบ้านเอาที่เอาทางเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้ว มีคนมาเบิ่งหลาย ประมูล เข้าประมูลแล้ว แต่มีคนมาเบิ่งหลายเจ้าแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ได้ตัดสินใจซื้อเนาะค่ะ ก็รออยู่ว่ามื้อใดเขาสิมาซื้อ ก็เดือนพฤศจิกาเลาก็สิพากลับบ้านอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าเลาสิเฮ็ดจั่งใดแต่ในอนาคตเลาว่าเลาเว้าไว้ว่าเลาสิไปซื้อบ้านให้อยู่พู้นเนาะค่ะแล้วก็สิไปอยู่พู้นเลยแบบถาวรเนาะค่ะ อนาคตมันก็บ่แน่นอนนกคิดว่าการมีทะเบียนสมรสมันบ่ใช่ที่สิการันตีให้เรา อยู่นำเพิ่นได้ตลอดเวลาหรือ มันบ่แม่นเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเราต้องมีใบทะเบียนสมรสแล้วเราสามารถอยู่นำเพิ่นได้ เพราะว่าอยู่สวีเดนมันสามารถอยู่ได้สองแบบเนาะค่ะ อยู่ได้แบบ sambo แล้วก็อยู่ได้แบบ แต่งงานเนาะค่ะสำหรับนกอยู่ได้แบบนกพ่อใหญ่เดินเรื่องอยู่แบบ sambo เนาะค่ะ นกก็เลยได้อยู่แบบ sambo มันก็เลยบ่ได้เพราะว่ามันอยู่ได้แบบสองอย่างเนาะค่ะ ที่สวีเดนมันก็สิบ่ได้ยากเนี่ย มันก็เป็นสิ่งอิหยังที่แบบว่าเราบ่ได้คาดหวังหยังมากมายเอาเราก็เอาบ่เอาเราก็ ย่างจากไปโดยที่บ่ต้องมาจดทะเบียนสมรสหย่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะเพราะว่าเราอย่าไปอยากได้สมบัติของเขาเถาะเพราะมีคนถามว่าแล้วสิได้สมบัติเขาบ่บ่ได้จดทะเบียน อย่าไปอยากได้สมบัติเขามากมายอิหยังเลยค่ะเราบ่ได้มาสร้างบ่ได้มาแปลงนำเขา เขาสร้างกับ ลูกกับเมียเขาตั้งแต่เขาอยู่พู้นเราเป็นผู้ใดเราค่อยสิมาเอาสมบัติเพิ่นเนาะ มันก็ต้องตกเป็นของลูกเพิ่นอยู่แล้ว แต่ว่าลูกชายเพิ่นก็ มีคนหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปมื้อตอนเพิ่นรับนกมาใหม่ๆเพิ่นก็พานกไปซื้อบ้านแล้วก็ซื้อให้ลูกชายเพิ่นหลังหนึ่งเนาะค่ะ เลาบอกนกว่า อยากช่วยลูกชายเพิ่นโดยที่ เลายังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะเลาบ่อยากช่วยแบบว่าตายแล้วจั่งค่อยมาช่วยจั่งซี้นะลูกเลาก็เลยสำบายแหน่บ่ต้องมาลำบากเรื่องบ้านเนาะค่ะ เพราะว่า ผู้ใดสิบ่อยากช่วยลูกเจ้าของเนาะปกติฝรั่งเขาสิบ่ช่วยลูกเขาเนาะเขาต่างคนต่างหาเองแต่พ่อใหญ่นี่เลาก็ดีอยู่เลา ซื้อบ้านให้ลูกเลา เลาก็บอกว่า ข้อยรักเจ้า ข้อยรักนกกี้ส่ำลูกชายลูกเพิ่นเดะเพิ่นเปรียบเทียบว่ามักนกส่ำลูกชายเพิ่น ให้ความรักเท่าๆกันว่าซั้น <laughs> พ่อใหญ่แต่สำหรับนกนี่นกคิดว่าใบทะเบียนสมรสมันบ่ได้สำคัญสำหรับนกเลยนะเพราะว่าที่เมืองไทยเราก็เคยแต่งเคยหย่ามาแล้วเนาะเราก็บ่จำเป็นต้องแบบว่า ต้องมีใบทะเบียนสมรสบ่เอาเราเราก็บ่เอาจั่งซี้เนาะบ่เอาเราเราสิไปทนเฮ็ดหยังเรากลับบ้านเราพู้นแหล้วกลับบ้านเรารักรออยู่ <laughs> บ่มีหยังมากมายเลยชีวิตค่ะ อย่าไปคิดแต่ว่าต้องจดทะเบียนต้องได้ทะเบียนต้องได้เงินได้ทองได้สมบัติเขาโอ๊ยนกบ่ได้คิดจุดๆนั้นเลยค่ะเราบ่ได้มาหานำเขาเนาะกว่าสิหาได้กว่าเพิ่นสิยืนได้เพิ่นก็ใช้เวลาบ่แม่นน้อยๆกว่าเพิ่นสิมายืนจุดๆนี้ได้ นกเห็นหลายๆเคสที่มาอยู่สวีเดนเนาะค่ะบางคนมาวีซ่า UT ด้วยซ้ำไปมาวีซ่า UT อยู่ยังบ่ถึง4เดือน5เดือนเลย เพิ่นก็ แยกทางกันไปกันบ่รอดเนาะค่ะหลายๆคู่หลายๆเคสที่มาสวีเดนนกอ่านข่าวในกลุ่มเนาะค่ะ มันก็มีหลายๆช่องทางที่ให้เราเรียนรู้เราก็บ่จำเป็นต้อง มีใบทะเบียนสมรสเราก็สามารถอยู่ได้ที่สวีเดนเนาะค่ะเนาะ นกก็ บ่มีหยังหลายนกก็อยากมาเว้าว่า เป็นหยังที่นกบ่อยากแต่งงานกับฝรั่งหนึ่งบ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีพี่บ่มีน้องสองก็คือ มันบ่ได้ยืนหยัดว่าเราแต่งงานแล้วเราต้อง เพิ่นต้องอยู่นำเราตลอดไป หรือเราต้องได้สมบัติเพิ่นเนาะค่ะ จุดๆนั้นนกบ่ได้คิดเลย นกมาทำคลิปสั้นๆส่ำนี้เนาะค่ะ เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย